The Gamer TV นะครับ
พี่เขานัดทำอะไร พวกงาน
วันนี้ผมเพิ่งจะทำเป็นคลิปแรกนะครับนี่จะสอนสร้างบ้าน
จะเปิดบ้านโอเพนเฮาส์
แบบ
เปิดบ้านให้อาร์มไง
อะไร ธรรมดาแบบอยู่ได้
นั่นไงเอ็งเปิดที่อะไร
ทำได้ หลายคนทำได้นะ รอนี้
ยังไม่อาบน้ำเลยเนี่ย
นี่
สัตว์ตั้งแต่เมื่อวานกูอยากบอก
นี่สี่
Merry Christmas ทำไมอะ
นี่บ้านเราเล็กไปก่อนนะ
อ้วนไหม116ละ ฮะ ฮะ
นี่
เนี่ยเอ็งให้อันนั้นมา ให้ อันนั้นมาเลยเขาเรียกว่าอะไรวะ
นี่อาจเสียงดังไปหน่อย
เออเดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวโอนให้130หรือร้อยเท่าไหร่
อันนี้พี่คุยกับเพื่อน
โอเค แล้วก็ไปไหว้บ้านปู่แหละ ฮะ เอ็งจะได้ไม่ต้องเสียค่าส่งไง เดี๋ยวค่อยกลับไปเอา
อันนี้บ้านทุกคนทำได้หมด
เย่สวยจังเลย
ทุกคนเลย นี่มั่วออกแบบมาเมื่อกี้เองเลย
สวยจังเลย นั่นคนเหรอ ฮัลโหล
นี่
หน้าออกจะวีเชฟ อุ้ย
นะ
ไม่เห็นจะอ้วนตรงไหนเลย
นี้ อย่างนี้นะครับ
คิดถึงเนาะ ฮะ116
วางอย่างนี้ต่อไป กันเรื่อยๆไปเลยนะ
เออ เนี่ยกลับมาคราวนี้ใช่ไหมจากหอขึ้นประมาณ16 โลอ่ะไปนอนหอ
ถ้าปิดแกะ
เครียดไหม
นี่นะ
กลับมาคราวนี้พ่อไม่ กลับมาพ่อไม่คุยด้วย
ไม่เงียบ จะได้แล้ว
ไม่ดีจัง
อุ้ย
การเชื่อมต่อดีจุง
นี่นะ แล้วก็ทำตรงนี้ไปเลย นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่ไอ้ตัวนี้ทำผิด ขออภัยด้วยนะครับ นี่นี่เสร็จละ หลังคาเสร็จไปละ นี่ นี่นี่ นี่นี่ นี่นี่วางเสร็จ หลังคาใกล้จะเสร็จแล้วนะ นี่ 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 พอขึ้น ทิ้งตรงนี้ไปนะ ข้างหน้าฝั่งนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมันก็ได้ ถ้าใครอยากให้มันสวยๆก็ ทำไปเปลี่ยนแปลงได้นะครับ วางนี่ แล้วก็ เอากดสโตน มาตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ นี่ อ้าว แล้วก็เอาไม้ นี่ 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 นี่นะครับ นี่ นี่ครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะ ต่อไปก็เอาบล็อกอะไรดีบล็อก ไม้ขาวก็ได้นะ เอ้ยไม่ใช่บล็อกไม้ขาว ไม้สีประมาณออกเหมือนน้ำตาล น้ำตาลอ่อนๆเข้ม ประมาณนั้นแหละครับ ตรงนี้เว้นไว้ใส่กดสโตน นี่นะ อาจจะไม่เหมือนกัน แต่ก็พอใช้ได้บ้าง ผมว่าแล้วแต่ผม เฮ้ยไม่ใช่ครับ เฮ้ย ก็วางบล็อกเข้าไปเฮ้ย ต่อไปก็วางกระจก
ฉันไม่เคยรู้
นี่ ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไป อุ้ยวางผิด ขออภัย อันนี้มาคือมาครับ PE นะครับ ขอย้ำนะครับนี่มันคือ Minecraft PE นะครับ บล็อกตรงนี้ ใส่กระจกใส่กระจก ใส่กระจก ส่วนตัวผมชอบประตู นี้นะครับ แล้วแต่ใครจะประตูอะไรก็ได้ แล้วก็ที่เหลือก็วางแค่ พวกอุปกรณ์ เตียงนอน นี้ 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 ก็อันนี้ แค่นี้ อันนี้ก็สองอัน นี้สองอันอุ้ย นี่สอง นี่ ตกครับ เข้ามาตรงนี้ก็ได้ กล้องมาตรงนี้ก็ได้กล้องมาตรงนี้ ข้างบนก็ตกแต่งเลย นี่มันแบบเป็นเครื่องของอันใหม่นะ บางคนก็มีบางคนไม่มี ก็นี่ นี่ เตียงนอนไว้ตรงนี้ เฮ้ยฝั่งนี้ดีกว่า ไม่สวย วางไม่ได้ปะ แค่นี้ แป๊บนึงหนึ่ง ที่เหลือก็เอาแค่ไปวาง เอาอันนี้ไปวางข้างบนนะครับ รอตกขาวางมาตรงนี้ไม่ โอ้ย โอ้ยไม่ใช่ตรงนี้ ใช้นี่วางต่อไปเรื่อยๆ วางต่อ วางต่อวางต่อ วางต่อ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  วางต่อวางต่อวางต่อ ต่อไปเรื่อยๆเลย ตรงฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับทำมันก็เปี้ยงเลย แล้วก็กดให้ปวดมือไปเรื่อยๆเลย หนึ่งขอนอนก่อน หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นี่ก็ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะ ได้สวย ตรงนี้ก็บล็อกขาว ตึ๊ด นี่ ตรงนี้ก็ จะเกิดตัวมันเส้นต้นมืด มืดมากก็ไม่ดีนะมอนเตอร์มันชอบเกิด
โอ้ยเรื่องนี้อีกแก
นี่ เฮ้ย ตรงนี้ นี่เป็นไงล่ะ แค่นี้บ้านของเราก็เสร็จกันแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับทุกท่านอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ